สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP หนึ่งเก้าแปด นะครับ และวันนี้ก็จะมีเรื่องราวและข่าวสารใหม่ล่าสุดของลูกชายลีโอ มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย และช่วงนี้นะครับคุณผู้ชม ลูกชายลีโอแทบจะไม่ได้หยุดกันเลยทีเดียวสำหรับการเดินสายโปรโมทผลงานเพลงใหม่ ซิงเกิลเพลงใหม่ล่าสุดของลูกชายลีโอ ที่มาในเพลงหมดดวงฤทัยนะครับ และเรียกได้ว่ากระแสตอบรับจากแฟนๆดีมากเลยทีเดียวสำหรับผลงานเพลงนี้นะครับ และตอนนี้ยิ่งมาแรงมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และเป็นซิงเกิลเพลงที่ สาม ที่ทำกับต้นสังกัดค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ด เป็นบทเพลงที่ผสมผสานทั้งคำร้องและทำนองได้อย่างลงตัวนะครับ อีกทั้งได้นักแต่งนักร้องฝีมือดีอย่างคุณการทัศนะเป็นผู้ประพันธ์เขียนเพลงนี้ขึ้นมาจากปลายปากกานะครับ เพลงที่เป็นตัวแทนของคนแอบรักที่รักเขาจนหมดดวงใจทำได้เพียงแค่พร่ำเพรื่อรำพึงคะนึงหาถึงเขาเพียงอย่างเดียว ซึ่งเพลงนี้นะครับ บอกได้คำเดียวว่าโดนใจใครอีกหลายๆคนนะครับ และล่าสุดที่ผ่านมาน้องลีโอได้เดินสายโปรโมทเพลงใหม่แทบไม่ได้หยุดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิบห้า และ สิบหก และในลูกทุ่งมหานคร เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า น้องลีโอนะครับ ยังได้มาเจอกับแม่สลินธานิยากร และยังเผยให้เห็นโมเมนต์ความน่ารักให้แฟนๆทุกท่านได้ชมกันนะครับ และแม่ทรายังพาลูกชายลีโอไปส่งกับเฮียหมีด้วยตนเองนะครับ เป็นภาพที่น่ารักมากเลยทีเดียวนะครับ และสามารถเข้าไปชมย้อนหลังได้เลยนะครับ ในลูกทุ่งมหานคร เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ต่อมานะครับ เรามาดูการอัปเดตยอดวิวล่าสุดในวันนี้นะครับคุณผู้ชม และตอนนี้นะครับกับยอดวิว สามจุดหก แสนวิว แล้วนะครับคุณผู้ชม และยังติดเพลงมาแรงในอันดับที่ ยี่สิบ และนี่ก็คือกระแสการตอบรับจากแฟนๆทุกท่าน และสามารถเข้าไปรับชมให้กำลังใจลูกชายลีโอ ได้ใน YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ด ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูความปังล่าสุดที่แม่เพนได้อัปเดตสำหรับคิวงานการแสดงของลูกชายลีโอ เรามาดูกันที่อัปเดตในเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ว่าจะมีที่ไหนกันบ้าง ในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นะครับ ที่วัดหนองอ้อ ตำบลเกาะลอย อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ในงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อโสธร วัดบำเพ็ญเหนือ ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ในงานประจำปีปิดทอง รอยพระพุทธบาทจำลอง หลวงปู่โต ณ วัดคูธรรมสถิต ต่อมานะครับ เรามาดูคิวงานในเดือนมีนาคม เริ่มจากในวันที่ สอง มีนาคม ในงานประจำปีปิดทอง วัดอินทราราม ตำบลหนองตีนนก อำเภอ บ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทราในวันที่ สิบเก้า มีนาคม ที่วัดเทพคีรี วงศาราม เขาชามหมาก ตำบลจระเข้สามพัน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี และนี่ก็คือการแจ้งคิวงานล่าสุดนะครับ และอาจจะมีคิวงานเพิ่มเติมอีกนะครับ ในอันดับต่อไป รอการอัปเดตอีกที ต่อมานะครับ เรามาดูข่าวดี จากที่น้องลีโอไปยังรายการโต๊ะหนูแหม่มนะครับ และได้เล่าถึงเรื่องราวของเพลงใหม่ ที่มาในเพลงหมดดวงฤทัย และยังมีใจความทิ้งท้ายอีกด้วยว่า ซึ่งได้บอกในรายการว่าไม่นานเกินรอ ก็จะมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ และอีกอย่างก็คือก็จะมีการจัดงานอุปสมบททดแทนบุญคุณพ่อแม่อีกด้วยนะครับ ถือว่ามีแต่เรื่องราวดีๆ และข่าวดีสำหรับลูกชายคนเก่งในตอนนี้นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวและข่าวสารที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวที่ใหม่และฉับไวทุกวัน ก็สามารถติดตามได้ใน NSP หนึ่งเก้าแปด นะครับ ขอขอบคุณในการติดตามรับชม สวัสดีครับ